ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเราจะเที่ยวสนุกแบบนั้นไหมอะถ้าเราจะรอกระทั่งคนมีการฉีดกันครบเนี่ยต้องรออีกหลายเดือนซึ่ง ก็น่าจะฉีดที่เมืองไทยกันได้เยอะแล้วนะคะแล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อมากกว่า 96% นะ แค่เพียงฉีดเข็มแรกเองนะคะ อ่ะอันนี้ข่าวที่มีแชร์มา เยอะนะคะตอนนี้ไปที่เรื่องของทองค่ะคุณแชมป์พร้อมอยู่ในสายนะคะคุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ วันหยุดนะคะแต่ว่าทองเปิดปกติใช่ไหมคะคุณแชมป์
ครับราคาทองคำตลาดโลกยังเปิดทำการปกติครับแล้วก็วันนี้สมาคมผู้ค้าทองก็ยังมีการประกาศราคาซื้อขายทองคำแท่ง
ค่ะ
96.5 กับราคาทองคำรูปพรรณตามปกติครับ
โอ้ ของทองคำนี้เขาไม่ได้หยุดนะคะเห็น หุ้นตลาดหุ้นหยุดทีนี้พอไม่หยุดปุ๊บเนี่ยเห็นเมื่อคืนนี้ราคาทองคำในตลาดโลกนี่บวกแรงเลยมันมีปัจจัยมาจากอะไรอะคะคุณแชมป์
ครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐยังเปิดทำการอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการรายงานในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจมีการเปิดเผยจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือเราเรียกกันว่า ISM
ค่ะ
เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตพบว่ามีการปรับตัวลงสู่ระดับ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์เอาไว้ซึ่งตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับ 60.7 ในเดือนเมษายนนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 65.0 ซึ่งตัวเลข 60.7 ในเดือนเมษายนเนี่ยต่ำกว่าเดือนมีนานะครับอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
64.7 ตัวเลขภาคการผลิตที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงครับก็เลยทำให้หลายฝ่ายวิตกกังวลครับว่าการฟื้นตัว ทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวในระดับที่จำกัดแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้มีสัญญาณของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่ก้าวกระโดดในช่วง หลังจากมีการทยอยฉีดวัคซีนได้ในระดับหนึ่งนะครับประเด็นดังกล่าวครับกลับไปกดดันในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อแล้วก็เป็นมาตรวัดในส่วนของทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนนะครับ
ค่ะ
ให้มีสัญญาณปรับตัวลดลงแน่นอนครับพอดอกเบี้ยอ่อนตัวหรือปรับฐานลงนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่สวนทางกับดอกเบี้ยอยู่แล้วก็เลยมีสัญญาณของการขยับขึ้นประกอบกับมุมมองเชิงบวกทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ลดลงครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยเริ่มมีการลดการถือครองในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐลง พอดอลลาร์ถูกลดความน่าสนใจลงหรืออ่อนตัวลงก็เลยทำให้ในส่วนของตัวทองคำซึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามองว่ามีจะปัจจัยอะไรบ้างที่จะไปต่อได้ไหมคะสำหรับทองคำเอง
ครับ สำหรับปัจจัยนะครับเรายังมองว่าอาจจะต้องจับตาดูแนวโน้มการระบาดของโควิด -19 ในต่างประเทศครับซึ่งณปัจจุบันเราจะเห็นว่า โควิด -19 เนี่ยเริ่มมีการกลายพันธุ์ไปด้วยกันหลายสายพันธุ์นะครับล่าสุดก็จะมีสายพันธุ์อินเดียนะครับที่มีการแตกในส่วนของสายพันธุ์เนี่ยออกมาเป็น2สายพันธุ์
ค่ะ อืม
ณปัจจุบันยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันอย่างชัดเจนครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ที่มีการนำมาใช้ในช่วงก่อนหน้าจะสามารถป้องกันหรือว่าต้านทานในส่วนของสายพันธุ์อินเดียหรือว่าในบ้านเราเนี่ยเรียกว่าสายพันธุ์เบงกอลนะครับ
ค่ะ
ได้มากน้อยแค่ไหนขณะที่การกลายพันธุ์ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้ สายพันธุ์ของตัวอิสราเอลนะครับ
ค่ะ
ก็มีการกลายพันธุ์ออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆดังนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเลยทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด
อืม
-19 อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้การระบาดของโควิด -19 เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือการฉีดวัคซีนที่มีการฉีดไปแล้วจะทำให้อาการป่วยหรือว่าความรุนแรงของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มีอาการ ไม่รุนแรงหรือเปล่านะครับตรงนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลทางการแพทย์ที่จะยืนยันแต่แน่นอนพอกลายพันธุ์เนี่ยจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม ค่ะ
สิ่งที่นักลงทุนจับตาดูก็คืออาการเจ็บป่วยแล้วก็จำนวนยอดผู้เสียชีวิตในกลุ่มประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วอย่างเช่นฝั่งสหรัฐหรือฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปพวกนี้นะครับว่าจะมีสถานการณ์อย่างไรถ้าสถานการณ์การเจ็บป่วยไม่ได้รุนแรงยอดผู้เสียชีวิตไม่ได้เพิ่มขึ้นประเด็นการกลายพันธุ์ของวัคซีน
ค่ะ
ของไวรัสโควิด -19 ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจโลกทองคำก็อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลแต่ว่าถ้ายังมีอาการเจ็บป่วยรุนแรง
ค่ะ อืม
หรือยังมีอาการ
เสียชีวิต อือฮึ
จำนวนยอดผู้เสียชีวิตในระดับที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวจะกลับมาสร้างความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็น่าจะได้รับแรงกระตุ้นแล้วก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างไกลได้เหมือนกันครับ
ค่ะแสดงว่าก็อยู่ที่ในส่วนของสถานการณ์แนวโน้มการติดเชื้อแล้วก็การกลายพันธุ์ ของไอ้โควิด -19 นะคะเพราะเห็นเขาบอกวันหนึ่งเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์มาเยอะมาก แล้วก็น่ากลัวมากยิ่งขึ้นอันนี้คือถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้มันก็ ทองคำมีโอกาสที่จะไปได้ต่อ คือแนวโน้มบวกได้ต่อเช่นนั้นใช่ไหมคะอย่างที่คุณแชมป์สรุปมา
ใช่ครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยความผันผวนหรือความเสี่ยงเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 แม้ว่าจะมีสัญญาณดีขึ้นหลังจากหลายๆประเทศนะครับ
ค่ะ
เริ่มมีการฉีดวัคซีนได้ในระดับที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นแต่ก็ยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับประเด็นการกลายพันธุ์อยู่ดังนั้นเนี่ย การกลายพันธุ์อาจจะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจ ที่กำลังเริ่มฟื้นตัวขึ้นแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักนะครับ
อืม
กลับไปชะลอตัวหรือทรุดตัวลงอีกครั้งซึ่ง แนวโน้มดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงจับตาดูอยู่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้อาจจะยังคงต้องจับตาการเปิดเผยและก็การรายงานภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับสัปดาห์นี้เองจะมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเกี่ยวกับภาคการจ้างงานซึ่งมีการเปิดเผยเดือนละ1ครั้งนะครับ ในวันพุธหรือว่าวันนี้นะครับประมาณ 1 ทุ่ม
ค่ะ
15 นาที โทษครับวันพุธวันนี้วันอังคารนะครับ
อังคารค่ะ
ครับวันอังคารเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานประจำเดือนมีนาคมช่วงเวลา 3 ทุ่มครับแต่ว่าวันพุธหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก
ค่ะ
ADP ประมาณ 1 ทุ่ม 15 นาทีครับ
ค่ะ
ในส่วนของวัน พฤหัส ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE จะมีการประชุมนโยบายการเงินเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
แม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะทรงตัวหรือว่าตรึงไว้ที่ระดับเดิมนะครับแต่หลายคนกำลังจับตาดูครับว่ามุมมองที่ธนาคารกลางอังกฤษมองต่อภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษหลังจากเริ่มฟื้นตัวหรือมีสัญญาณดีขึ้นจะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นหรือเปล่าถ้ามีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจในอังกฤษนะครับ
ค่ะ
สกุลเงินปอนด์น่าจะแข็งค่าขึ้นการแข็งค่าของปอนด์อาจจะกลับไปกดดันให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ มีสัญญาณหรือมีแนวโน้มอ่อนค่าหรือปรับฐานลงซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาพยุงหรือหนุนทองคำได้เหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่วันพฤหัสจะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ในฝั่งสหรัฐก็เป็นตัวเลขภาคแรงงานในรายสัปดาห์ที่ต้องจับตาดูแล้วก็วันศุกร์ครับเป็นตัวเลขไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการ
ว่างงานใช่ไหมคะ
ขอโทษครับ
ค่ะ
เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนเมษายน
ค่ะ
อัตราการว่างงานประจำเดือนเมษายนแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงประจำเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็จะประกาศทุ่มครึ่งในส่วนของวันศุกร์ครับก็จะเป็นข้อมูลภาคแรงงานที่เราจะได้เห็นค่อนข้างชัดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็หลายคนมองครับว่าตัวเลขอาจจะมีสัญญาณของการเติบโตแล้วก็กระเตื้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้า สัญญาณของการจ้างงานเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นหรือว่าดีขึ้นตามที่มีการคาดการณ์เอาไว้ทองคำอาจจะเผชิญกับแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาในช่วงปลายสัปดาห์ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมา ทิศทางการจ้างงาน ไม่ได้ดีอย่างที่หลายคนคาดการณ์หรือนักวิเคราะห์มีการประเมินเอาไว้นะครับทองคำก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อก็เลยยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนยังคงจับตาดู
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ครับ
อืมแล้วค่าเงินบาทล่ะคะเรา มองอย่างไรคะสำหรับในส่วนค่าเงินบาทบ้านเราเอง
ครับสำหรับทิศทางค่าเงินบาทนะครับ
ค่ะ
ยังคงมีแนวโน้มที่จะยังคง อ่อนค่าได้บ้างหลังจากที่มีการกลับมาแข็งค่าในช่วงก่อนหน้าต้องบอกว่าในส่วนของเงินบาทเนี่ยยังได้รับผลกระทบจากแนวโน้มการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ระลอกใหม่ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการระบาด ที่ยังมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ยังมี แนวโน้มของอัตราการสูญเสีย ทางด้าน เสียชีวิต
ค่ะ
ของผู้ติดเชื้อเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง การแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยยังทำให้ทิศทางของค่าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็ ปรับ ยังมีโอกาสขยับขึ้นได้นะครับซึ่งการอ่อนค่าของเงินบาทในบ้านเรานะครับถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำในประเทศให้มีแนวโน้ม ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าราคาทองคำต่างประเทศที่มีการขยับแล้วก็การปรับขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยหากเรา ประเมินในส่วนของกรอบการเคลื่อนไหว หรือว่าแนวรับแนวต้านของตัวทองคำที่เป็นทองคำแท่ง 96.5 แล้วก็แปลงมาเป็นราคาของเงินบาทนะครับ
ค่ะ
เรามองกรอบแนวรับอยู่ที่ระดับ 26,100 บาทแล้วก็กรอบแนวต้านอยู่ที่ระดับ 26,500 บาทต่อบาททองคำนะครับก็ยังมองว่า น่าจะมีโอกาสที่จะได้เห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำแท่ง 96.5 ในรูปแบบของเงินบาทได้อีกเล็กน้อยครับทั้งนี้ถ้าเป็น
ค่ะ
Gold Spot เนี่ยเราให้แนวรับบริเวณ 1,772 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็แนวต้านที่ต้องระมัดระวังก็คือบริเวณ 1,797 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นมุมมองที่มีต่อราคาทองคำนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะโดยทางคุณแชมป์วรุตรุ่งขำจากทาง YLG Bullion นั่นเองนะคะคุณผู้ฟัง ในภาพใหญ่